จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหตุการณ์วันสิ้นโลกในนิยายกลายเป็นเรื่องจริงรเพา8 6 2สเกิโซอริสกัจบงว่คือสุดสุดจกนชิญหน้ามาหันตภัยสุดจบมนุษยชาติมีเพียงนักอ่านคนเดียวเท่านั้นที่จะพลิกชะตาโลกไว้ดได้พยะตร์เกตวิีโอร์กัหงแล้วสิ้่งสจแกเชิญห,หนนตยสุดจบมติดอันดับวเท่านันทกาโล้ีได้าต การันตียอดอ่านกว่า200ล้านครั้งผนังชาวไทยเตรียมระทึกไปกับการเอาชีวิตปล่อยจากวันสิ cy, ้นโลกใน Omniscient Reader the prophecy อ่านชะตาวันสิ้นโลกเหลืมอมาเกณฑ์โลกโจเอลส์กับ1ลุทิลเดอบุตรนั้นจวงการภาพยนตร์เกาหลีเริ่มนำผลงานเว็บตูนมาสร้างเป็นภาพยนตร์และซีรีส์มากขึ้น อ n i ิเชียนรีเดอร์เดอะพรอเพอร์ซีอานชตาวันสิ้นโลกเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ใช้ทุนสร้างมหาศาลกว่า30,000ล้านบากและได้ทีมงานระดับท็อปของวงการภาพยนตร์เกาหลีใต้มาร่วมปุกปั้นโปรเจกต์ให้ออกมายิ่งใหญ่สมฐานะภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์แห่งปีเรื่องราวของคิมด็อกจาพนักงานออฟฟิศที่มีงานอดิเรก คือการอ่านนิยายเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่าวิธีเอาตัวรอดจากวันสิ้นโลกและมีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อ่านมันจนจบแต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ในนิยายที่เขาอ่านกลับกลายเป็นเรื่องจริงมอนสเตอร์และเหตุการณ์จุดจบโลกที่เขาเคยเห็นในหน้านิยายออกอาละวาดเปลี่ยนโลกของเขาให้ลุกเป็นไฟพร้อมกับการปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ออกมามอบด่านทดสอบที่เดิมพันด้วยชีวิตแก่มนุษย์ทุกคน มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ตอนจบของหายนะครั้งนี้เขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพลิกชะตาโลกไปนี้ได้อาจคยณาระสุ้น,น,นเรื่อก Omni e n e ันชะตาวันสิ้นโลกกรกฎาคมน,นี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น